คุณกำลังรับฟัง YouTube ช่อง Wan Warn รายการรวมมิตรชีวิตเปลี่ยน เปิดใจยอมรับในช่วงชีวิต ชีวิตไม่เคยเหมือนเดิม วันนี้ยิ้ม พรุ่งนี้อาจจะต้องคิดใหม่ เรื่องเพื่อน ความรัก การงาน และเรื่องส่วนตัว หัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้างในบางวัน ชีวิตจริงไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ทุกช่วงเวลามีความหมาย ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหน ยังมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่เสมอ บางบทเรียนไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่อยู่ในห้วงของชีวิตและน้ำตา คุณกำลังรับฟัง YouTube ช่อง Wan Warn สตรีมมิ่งทุกวันจันทร์ในเวลา 13:30 น.เป็นต้นไป เปิดประสบการณ์ชีวิตที่ครบรสในทุกรูปแบบที่เจอมา ทั้งน่าตื่นเต้นและเร้าใจ ได้ที่ YouTube ช่อง Wan Warn สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ ผู้ดำเนินรายการในเวลานี้ คุณอาจจะคิดว่าช่วงชีวิตนั้นแตกต่าง และใช่ครับ คุณคิดไม่ผิดหรอก ในบางทีเราอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ หรืออาจจะสับสนในทุกๆเรื่อง ทุกเหตุการณ์ที่เราพบเจอมากับตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการทำงานที่มันโคตรจะบัดซบเลย หรือเรื่องของเพื่อนที่พาคุณไปเปิดโลกกว้าง แบบที่คุณนั้นจินตนาการถึงมันไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องไปเจอกับอะไร ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนตอนที่เรายังเป็นเด็ก อาจจะตัวกระเปียก หน้าไม่รับแขกบ้าง หรือเป็นเด็กที่ขี้อาย มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่มรสุมชีวิตจะคืบคลานเข้ามา แต่มันไม่ได้มาช้านะครับ มันกลับเร็วกว่าที่คิดมากเลยทีเดียว อาจจะต้องถึงขั้นแตกแยกกันภายในครอบครัว จนทำให้ตัวเรานั้นรู้สึกว่าโดดเดี่ยว และเราไม่สามารถพึ่งใครได้ นอกจากตัวของคุณเอง คุณอาจจะต้องหางานทำทั้งที่อายุยังน้อย เพื่อเลี้ยงปากท้องและส่งเสียหน้าที่ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง มันเป็นที่ ทำใจลำบากมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันบ้ามากกับการที่เด็กคนนึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ งั้นถ้าผมลองถามคุณล่ะ ถ้าคุณเป็นเด็กคนนั้น คุณจะไหวไหม ที่จะต้องเสียเวลาชีวิต ของเด็กวัยหนึ่งไป ถ้าเป็นผมก็คงจะตอบไปว่า ไปเกิดใหม่ซะเถอะ ถ้าจะลำบากขนาดนี้นะ แต่มันคือเรื่องจริงที่หลายๆคนอาจจะเป็นอยู่และต่อสู้กับมันมาจนถึงทุกวันนี้ ผมขอบอกเลยว่าพวกคุณนั้น เก่งมากๆครับ ที่ทนกับปัญหาชีวิตได้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักสักแค่ไหน จะล้มสักกี่รอบ คุณก็ไม่เคยลุกขึ้นมาเดินเลย แต่กลับวิ่งสุดแรงกล้าเพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยในเป้าหมายของตัวเอง ฟังมาถึงตอนนี้ คุณทั้งทำงาน แล้วก็อาจจะเรียนไปด้วยใช่ไหมครับ ก็คงจะต้องไปเจอเพื่อนใหม่ๆในรั้วโรงเรียน ที่คุณอาจจะได้ชีวิตที่ต้องการกลับคืนมา และด้วยความที่ว่าเป็นวัยนั้น อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปเจอกับอะไร สิ่งไหนผิดดีหรือว่าชั่วร้ายบ้างในบางครั้ง ขอแค่อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม อยู่ร่วมกันในทุกวันก็เพียงพอแล้ว อาจจะเล่าทุกอย่างได้อย่างอิสระและสนุกปาก ไม่ว่าคุณจะคุยกัน เรื่องของเกมบ้าง กีฬาบ้าง หรืออาจจะนินทาคนอื่นไปทั่ว นี่คือสิ่งที่สังคมหล่อหลอมกันให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นคุณจะรู้สึกว่ามันโคตรจะสนุกเลยเวลาที่ได้อยู่กับเพื่อน คุณจะลืมเรื่องเศร้าและปัญหาชีวิตที่มากวนใจคุณอยู่บ่อยๆ แต่จะกลับกลายเป็นว่าคุณจะสร้างความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้มาเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพื่อน แต่ในบางทีมันก็มักจะมีเรื่องของความรักปะปนอยู่ ที่มันอาจจะทำให้คุณยิ้มได้บ้างในบางครั้ง หรือไม่คุณก็อาจจะดิ่งลงเหวไปเลย แต่ในช่วงเวลาหนึ่ง ความรักจะทำให้คุณนั้นได้เข้าใจหลายๆอย่าง และเปิดมุมมองอีกด้านหนึ่งของคุณที่มัน โคตรจะสุดยอดและเกินบรรยายเลยว่าไหมล่ะ คุณจะได้รู้ว่าการใช้ชีวิตร่วมกันที่ไม่ได้มีแค่การเล่นสนุกในรั้วโรงเรียนเหมือนกับตอนที่เราอยู่กับเพื่อนในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะทั้งทำกิจกรรมกับเพื่อน แต่สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ได้เจอกับความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่คุณจะได้เรียนรู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาว จนทำให้คุณนั้นอาจจะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยก็ว่าได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดี ที่ทำให้คุณนั้นได้มีความคิดใหม่ๆที่จะแล่นอยู่ในหัวตลอดเวลา แต่ความสัมพันธ์ที่ดีนั้น ต้องมาพร้อมกับความตระหนักคิด และความรับผิดชอบ เมื่อคู่ชีวิตของคุณนั้นเกิดปัญหาระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการนอกใจในวัยเรียน เด็กคนนึงเนี่ยต้องการมากกว่าสิ่งใดในการที่เขาต้องมีชีวิตเติบใหญ่ และเขาต้องการประสบการณ์ ถ้าคุณสามารถควบคุมชีวิตของคุณให้มันเป็นในทางที่แบบว่า คุณสามารถทำให้ชีวิตมันดีขึ้นได้ โดยที่คุณไม่ต้องจำเป็นไปพึ่งใคร และไม่ต้องปรึกษาใครให้มากเกินไป คุณรู้ตัวของคุณเอง และคุณจะทำมันได้ โดยเนื้อหาใน 4 EP นี้ คุณจะได้เห็นทุกอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมด โดยใน EP ที่ 1 จะเป็นความสนุกของชีวิตเด็กคนหนึ่งในการทำงาน ว่ามันมีรูปแบบไหนบ้าง และเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทาง เพราะว่าชีวิตของคนคนหนึ่งในการที่ครอบครัวอาจจะต้องแตกแยก หรือว่ามีปัญหารายล้อมทุกด้านที่ทำให้คุณนั้นจะรู้สึกว่าผมต้องกลับมาแก้ไขของตัวเอง โดยที่ว่าผมไม่พึ่งใครแล้ว ผมไม่เหลืออะไรแล้วประมาณนั้น และเด็กคนหนึ่งที่ต้องสู้มาจนถึงทุกวันนี้มีความรู้สึกอย่างไร ที่ต้องหาทุกอย่างเองและประสบผลสำเร็จของตัวเองในแบบที่ตัวเองนั้นอยากจะทำนั่นเป็นสิ่งที่ชีวิตของคนคนหนึ่งผมรู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมมากๆเลย ทุกคนล้วนแต่อยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านี้ต้องแลกมาด้วยความมีวินัยต่อตนเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่คุณนั้นจะได้ก้าวต่อไปในอนาคตของคุณ ชีวิตไม่ได้สอนเราทุกอย่าง ในห้องเรียนบางบทเรียน อาจจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ นี่คือเรื่องเล่าของเด็กคนหนึ่งครับ ที่เติบโตมาพร้อมกับการทำงานและเงินก้อนแรกในชีวิตของเขา ใน EP ที่ 2 เป็นเรื่องของเพื่อนที่ต้องมาเจอกันโดยบังเอิญ แต่กลับกลายเป็นความรู้สึก และเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม ไม่ว่าคุณจะเจอทั้งเรื่องดีหรือเรื่องร้าย อาจจะชักชวนกันไปในทางที่ผิดหรือทางที่ถูก นี่คือสิ่งที่วัยรุ่นควรจะเป็นและมันเป็นมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การเลือกเส้นทางของเราเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีความคิดหรือความตระหนัก แต่คุณแค่ลองและเล่นสนุกไปเรื่อยๆ จนกว่าประสบการณ์นั้นจะสอนคุณให้ได้ ประสบการณ์จะหลอมไฟให้ทนทานเอง ในส่วนของ EP ที่ 3 เป็นเรื่องราวของความรัก ที่ผ่านความสัมพันธ์มาทุกรูปแบบ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมักมีคำตอบในตัวของมันเองอยู่เสมอ แต่อยู่ที่ว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า คุณอาจจะไปเจอความรักในวัยเรียนที่ มันดีมาก ถ้าคุณเจอคนที่มีความคิดเหมือนกัน ที่อยากจะพร้อมสร้างอนาคตไปกับคุณ และบริหารเรื่องของทุกอย่าง ที่สำคัญเลยคือ เรื่องของการเงินที่ต้องมั่นคง และรักษาคู่ชีวิตของคุณไว้ โดยที่ว่าไม่ใช่แต่จะ กินนอนเล่นไปเรื่อยๆวันๆหรือ ถ้าคุณคิดว่ามีชีวิตที่ดีแล้ว อาจจะ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากทำงาน อยากนอนเล่นกินตังแม่ไปทุกวัน แบบนี้คุณควรเปลี่ยนความคิดใหม่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณอยากเจอคนที่พร้อมสร้างความสัมพันธ์ไปกับคุณ และอยู่ในวันที่คุณลำบาก พร้อมสร้างอนาคตไปด้วยกัน เพราะว่า ในวัยเรียน อายุเราก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรกคุณอาจจะลองทุกอย่างไปเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่คุณเคยเจอมา แต่พอเมื่อถึงวัยที่คุณต้องเข้าเลข10แล้ว เลข10ที่ผมหมายถึงก็คือ เลข20ที่มันควรจะเป็น และความคิดที่มันควรจะเปลี่ยนครับ และสุดท้าย EP ที่ 4 โลกความเป็นจริงกับชีวิตที่ไม่ต้องไปตามใคร อยู่ที่ตัวเรานั้นเป็นคนกำหนด การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง เมื่อคุณหลงผิดไปในทางที่ไม่ดี หรือว่าเป็นทางที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปตามเพื่อนหรือว่าตามใครต่างๆ นานาเพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณอาจจะคิดว่าอ่ะ มันดีขึ้นบ้างแหละ ในบางโอกาส แต่เมื่อเรามีความคิดที่เราโตแล้ว เราก็อยากทำอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตและเป็นความรู้สึกดีๆกับตัวเราและคนรอบข้าง เราอยากพัฒนาชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้น จงเลือกต่อไปครับ อย่าให้ใครมาเป็นคนกำหนดตัวของคุณเอง และตัวตนของคุณต้องไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ที่ดีในช่วงเวลาหนึ่ง และหลอมรวมให้กลายเป็นตัวเราในทุกวันนี้ ถ้าเกิดชีวิตคุณเป็นเหมือนที่ผมเล่ามา ผมมีกลุ่มคนดีๆที่สามารถเล่าประสบการณ์ช่วงชีวิตของแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากฟังต่อ เราไปเจอกันใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ผมสุรเชษฐ์ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ เปิดประสบการณ์ชีวิตที่ครบรสในทุกรูปแบบที่เจอมา ทั้งน่าตื่นเต้นและเร้าใจ ได้ที่ YouTube ช่อง Wan Warn